สวัสดีค่ะ ชื่อพิชาการนิพิบูลค่ะเผอิญวันนั้นน่ะที่ที่จะมาฟังสินค้าตัวนี้เผอิญเราเกิดอุบัติเหตุ เนื่องจากโต๊ะเนี่ยล้มมาฟาดขาทำให้เราก้าวขึ้นบันไดบ้านไม่ได้ และเราก็เลยทาน ทานเสร็จก่อนนอนแล้วเราก็ลองทาดู ตื่นขึ้นมาเนี่ย หายเจ็บหายปวดและเดินเข้าขึ้นบันไดได้เลย ก็เลยสนใจว่าหลังจากเราซื้อสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแล้ว เราทำธุรกิจได้ด้วยเนี่ย มันก็คือของแถมอะ เราต้องบอกว่าวันนี้เราได้ทานผลิตภัณฑ์ที่บริษัทเนี่ยมีวัตถุดิบเป็นของตนเอง วิจัยเอง โรงงานผลิตเอง เรามั่นใจว่าคุณภาพเนี่ยสม่ำเสมอ วันข้างหน้าถ้าผลิตและคุณภาพไม่ดี บริษัทก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน ชีวิตเราเนี่ยถ้าเรารักครอบครัวเนี่ย เราต้องรักตัวเราเองก่อน เราต้องทำให้สุขภาพเราเนี่ยแข็งแรง ต้นปีหน้าเดือนกุมภาพันธ์หกสิบแล้วนะคะ เราจะได้เงินเดือนจากรัฐบาลแล้ว คนอายุหกสิบเขาอยากดูแลสุขภาพ แต่ถามว่าต้องขอเงินจากลูก มันเป็นภาระไหมคะ เป็นภาระของครอบครัว แต่วันนี้คุณมีเงินเดือนหกร้อย คุณซื้อได้ไหมคะ ดูแลสุขภาพสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เราเชื่อว่าณวันนี้คนไทยไม่ปฏิเสธ ท่านอาจจะได้ท่องเที่ยวฟรีก็ได้กำไรชีวิตไงคะ สุขภาพดีธุรกิจเป็นของแถม ถือว่า Rich one two nine สุดยอดค่ะ
เป้าหมายที่เรามุ่งไป คงไม่ไกลถ้าเราสู้มัน ตั้งใจด้วยความมุ่งมั่น สักวันก็คงถึงเส้นชัย พวกเรา Rich one two nine เราเป็นนักขายที่ขยันรวย มาพวกเรามาสร้างโลกสวย มาพวกเรามารวยด้วยกัน Rich one two nine พวกเราคือ Rich one two nine Rich one two nine พวกเราคือ Rich one two nine Rich.